สวัสดีครับแฟนเพจแมนจักรพันธ์ทุกคนครับตอนนี้นะครับ แม่นมาเก็บผักบุ้งนะครับวันนี้อยู่กับซุปตานะครับพี่น้องมาเก็บผักบุ้งเราไปดูกันครับพี่น้องตอนนี้เราอยู่ทุ่งนาที่บ้านแม่หอยครับ บ้านแม่หอยผักบุ้งหลายหลายมื้อนี้ครับพี่น้อง กำลัง ท่านหนึ่งกำลังกำลังอัดคลิปอยู่พุ่น <laughs> เดี๋ยววันนี้จะมีคลิปอ่าคลิป ที่ท่ายแม่หอยนะครับพี่น้อง อีเมลกำลังเก็บ เออหลายอยู่ตัวนี่ โอ้ยางกลายไปหยังนี่ ฟวกไปสั่งอ่ะ ไปใส่ ไปถ่ายรูป <laughs> บรรยากาศดีเลยครับพี่น้องเบื้องนี้ครับผักบุ้ง ยอดผักบุ้งนะครับนี่เราเก็บไปให้ น้องๆผัดพอดีละ <coughs> ยายหนอมคือผู้ใดแม่ แม่ยายหนอมคือผู้ใด ยายหนอมคือผู้ใด <laughs> นี่ อุ้ยงามงามพี่น้องเลย ผักบุ้งขาวตั้งหากอยู่นี่ ผักบุ้งขาวยังมางามเลย ไก่ป้าผักบุ้งพี่น้อง อืม ผักบุ้งอร่อยที่สุดใส่กระเทียมสิอันใหญ่ๆบักพริกแห้ง แม่ไทยเนี่ยเร็วๆไม่สะอ่อนผักบุ้ง อันนี้ไลฟ์สด สวัสดีครับแม่มูล แม่ไทยเนี่ยเร็ว
ขาวเต็มเลย
จะมาสะอ่อนครับ สอนผักบุ้งครับพี่น้องเลยบ้างเนี่ย นี่ล่ะบัดนี้ได้ผักบุ้งให้เด็กน้อยกินแล้ว ผักหลายหนึ่งมีอ่านคอมเมนต์เห็นเนี่ย
ใส่แว่นก่อน
หลายหนึ่ง ผักบุ้งขาวเลือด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  ป้าหน้ามีหอยผู้อื่นใต้แนวกินพี่น้องเลย
ผักปลอดสารพิษกินอย่างแซ่บเลยค่ะพระเอกแมน
ครับ
แม่ลุงกลับมาจากงานขาวดำเรากลับมาแล้วค่ะแม่
แม่บ้านไม่หอย
แวะบ้านแม่หอยแวะบ้านซุปตาค่ะ
ที่เมียได้บักหลายหนึง ก็สะอ่อนเนาะหลายครับ
ต้องหันตรงแม่ยืนค่ะ ไปว่าหันมาท่านเบิดอยู่เด้พุ่นน่ะเห็นบ่ยอดยาวซุยรวยอยู่พุ่นน่ะ
โอ้ แม่มันต้องเอายาวบ่แม่
เฮาไปเด็ดออกเอาก็ได้ลูก เด็กน้อยเฮาหลายเฮาเอาหญ้าไว้ก่อน เออ
เด็กน้อยหลายเอายาวไว้
เอาหญ้าไว้ก่อนมันผัดลงแล้วก็อ่อนดอก
วายบ่ไปเด้อมันบ่อึดอ่ะ
บ่เฮาบ่เอาหญ้าปานนั้นแม่แม่เอาพอกี่พอดีนี่แม่
ก็ดี
จ้ะ สวัสดีค่ะ
ใส่แม่ใส่ อะไร เนี่ยคุณแม่
มาบ้านซุปตาหอยค่ะแม่หอยค่ะเอาคือได้ไปเก็บผักบุ้งลูกไปอยู่กับ
แม่เป็นบ้าเก็บ
ใสครับลูกอยู่บ้านแม่หอยกับแม่วิไล
คุณแม่แม่เก็บขึ้นมาวุ้นเลย
สะอ่อนซุปตา
พระเอกพระเอกสะออนผักบุ้งผักบุ้งยอดขาวแม่โอ้ยเป็นยอดงามๆ
มีทั้งบักบุ้งขาวทั้งบักบุ้ง
ขนาดเราเป็นคนถ่ายเรายังเหนื่อยแทนเลย เอาไม่เหนื่อยหรอกเหนื่อยทำไม
ผัดผักบุ้งแซ่บค่ะแม่ ผัดกินผัดกินฮ้อนๆห้ามเป่า <laughs> สวัสดีค่ะแม่แก้ว
สวยแม่ อุ้ยทำไมเก็บแบบนั้นนะไม่ผ่านนะน่ะ
ผ่านผ่านเดี๋ยวไปเก็บอยู่บ้านแม่เดี๋ยวไปไปไปเละออกอยู่บ้านงามบังคัก อืม งามอีหลีค่ะแม่อำนวย
แตกต่างกันไหมเนี่ย
เอา
ดูสินะ
อันนี้ก็กินได้ไม่ใช่เหรอแม่
มันแข็ง
มันแข็ง เอ้ย นี่เป็นประพานไทย
ไอ้เก็บเป็นคือแม่เนาะกับสะอ่อนมันหลายแม่
เอ้า รู้เหรอว่าอะไรดีอะไรชั่วไม่รู้เลยเหรอ
เออ ไม่รู้มองอะไรคือดีหมดเลยไงมองโลกในแง่ดีไงแม่
สวัสดีค่ะแม่ละมุน ซุปตาสองซุปตาเพิ่นเถียงกันตอนนี้
อะไรแม่ ฮะ อะไร อุ้ยอย่ามาอย่ามาจ้องแต่แม่เลยไม่อย่าอายเนาะ อย่าอายที่แม่นาง
เอา
บ่อายดอกเบิ่ง
อันนี้
นี่จ้ะ
เอาแตะปลายมันนั่นบ่แม่
เอา
อืม
ถ้าเอาแตะปลายมันแล้วมันสิ
ก็จะไปมันเวลาไปผ่านมันจะอ่อน
ก็ตัดออกก็ได้นี่
เดี๋ยวเขาไปบ่เขาไปรีออกลูกเอาอ่อนๆเอา
ก็สิไปเฮ็ดอีหยังมากมายเราเอาเก็บไปพอดีแล้วมันก็เลวเลยตัว
ไปรีออกเอาอ่อนๆเอาไปฮอดบ้านก่อนเด็กน้อยบ่อึด
ไม่รู้จักชีวิตบ้านนอกเป็นยังไง
เฮ็ดโลด
เพิ่นเห็นมันยาวมันสะอ่อน
สะออนเมีย
แมน
เอาบัดยุร้านที่เพิ่นขายเพิ่นก็เฮ็ดเงี้ยวๆขายเทศนะ
อันนั้นตั้งหาก
อันนั้นมันอันนั้นพัดลมอันนั้นพัดลมอันนั้นผักบุ้งในน้ำลูก
ไม่เด่นหูว่าอยู่น้ำไผ่ดีดาราดิเด้อ
นี่ดาราแบบว่า
ถ้าดารามาเดี๋ยวนี้ มีแต่คนอยากเห็นนะไม่ใช่เดียนเห็นด้วยตัวเป็นๆเลยเนี่ย
มีไว้เบิ่งเมียขอยเก็บได้
เออ
ดารามา ถ้าละคนเนี่ยอยากเห็นไปได้ก็ได้จ้างเบิ้งคุณเด้อ มันนี่ไม่มันนี่มันมันนี่ไม่ใช่เดียน
อันนี้ อันนี้ปัญหาตะจางงานมาแม่นวะ
เนี่ยเนี่ยมันสวยเนี่ยมันสวยเนี่ย
สวัสดีนะคะ
ไหน
หรือว่าวันพรุ่งนี้ก็หมดละ
เราก็เอา
นี่นี่นี่ถ้าฝนมาดิเดี๋ยวก็แตกอีก
แม่นถ้าเพิ่น
บ่อึดบ่อยากมันเนี่ยเออ
เออเพิ่นไถก้อนเพิ่นบ่
อืมญาติเดี๋ยวเขาไถทิมนี่แหละ
ไถเลยแล้ว
สวัสดีนะคะ หอบแล้ว เก็บผักบุ้งหลายนั่งหอบแฮกๆแล้ววันนี้
เห็นไหมแม่เด็ดนะนะ
แค่นี้เหรอ
โอ้ เขาบอกว่าอยากเขาจะเด็ดเขาจะเด็ดเองอยู่ในบ้าน เขาก็เด็ดที่นี่เลยตัว
เด็ดเอาพอดีรถตัว
แม่น่ะเป็นคนเฒ่ากันแล้วรู้จักว่าอันอันใดต้อง
อันไหนพอดี
เห็นไหม
สวัสดีณชพลหมู่โยธา สวัสดีครับพ่อโชค
ไม่เหมือนกันคนแก่
แม่จันหายป่วยแล้วบ่ว่าซั่นแม่ละมุน หายแล้วจ้าดีขึ้นหลายแล้วจ้า สบายแล้ว
ไปเลย
สวัสดีจ้าแม่หอยคนสวยว่าซั่น
ทำนาโอ้ยทำนา
อาสุ
มาตั้งแต่น้อย
เอาปลูกข้าว
เอาเขาเขาเปลี่ยนเขาแปลงไหมเขาแปลง
แม่ก็จะลองด้วย
น้องก็ทำนาเกลือไหม
เอาใหม่แม่เอาหัวหน้าร้องไม่ถูก
เอาไม่เป็นไรมันก็สวนเป็นหดเป็นอย่าง
มันไม่คล้องจอง
ไม่เกี่ยวกัน
พี่ทำนาโอ้ยทำนา
เพิ่นแปลงเพลงแหม
ข้าวทุกเมื่อ
น้องก็ทำนาเกลือจะเป็นเสียงสูง
เอาไหมเอาไหม
ขายเกลือนั่นซื้อคากินเลยจะไม่ลดจะไม่จะไม่คี
เอาไว้เอาไว้รถคีรถคี
บ้านของพี่ทำนาโอ้ยทำนา
เราก็ลองไป
ทุกเมื่อ
เออ
น้องก็ทำนาเกลือขายเกลือนั่นซื้อข้าวกิน
บ้านของพี่ที่กาฬสินธุ์
เสียงต่ำลองมาเลย
ต่อแล้ว
พี่มาเจอคนงาม
พี่มาเจอคนงามโอ้ยคนงาม
มาเที่ยวดาวคะนอง
น้อง
นับว่าเป็นบุญของน้องของน้อง
มาพบพี่ที่ฮักน้องก่อน
ร้องไม่ได้เพลงนี้น่ะ
อยากไปอยู่จังไหม
สมุทรสาคร
อยากไปอยู่จัง
โอ้ยเพลงนี้ร้องง่ายๆนุ่งลูก
เบาบอนพูดมากลัวไม่จริง
ที่ทำนาปลูกข้าว
ปลูกข้าว
หากน้อง
น้องสาวแก้มเนื้อ
น้องเป็นสาวนาเกลือ หนุ่มนาข้าวไม่ทอ
เออร้องคนเดียวเลยแม่
ถ้าพี่จ๋าไปขอ
โอ้ยไปขอ
พอจะว่ายังไง
ยังไม่ได้
แสนดีใจ ถ้าพี่ไปขอน้องจริง
เออ
เอาเพลง เพลงง่ายๆเนี่ยเดียว
เอาเพลงง่ายๆดู
เอาเพลงไงเพลงไง
นี่เล่าวดีได้ป่ะง่ายสุด
เอาไม่คิดร้องได้ดี ก่อน ที่แม่ร้องไม่ได้เนี่ยเพราะว่านางเอกเขาร้องไม่ได้แกะไง แกะไปก็ไร้ประโยชน์ไม่ได้ร้อง นางเอกเอาไปกินหมดค่ะน้ำหวานเอาไปกินหมด น้ำหวานเอาเพลงไปกินหมดแม่ไม่ร้องหรอก น้ำหวานอยู่ไหน
ยางผักบุ้งสิโดนเสืองามๆเด้อลูกแม่นว่าซั่น
ยางผักบุ้งบอกคะ
แม่นตัวล่ะมันซักบ่ออกเด้อลูก
เอาเมีย
มันซักไม่ออกนะลูก
ซักไม่ออกนะ
ผักบุ้งมันก็มี
สะออนผักบุ้งเด้ลวกกับปนปลาทูว่าซั่น
เยอะมากเลยอ่ะ
อันนี้เยอะก็พอแล้วเนี่ย
เนี่ยจ้ะ ปาดงามคัก
ใช้ได้ ใช้ได้หลายวันนะเนี่ย
ก่อนกลับตำส้มให้กินหน่อยนะ
ได้เลย
เอออยากกินส้มตำ
อะไร
เออ
บรรยากาศดีค่ะอยู่ใกล้ภูกับพี่น้องเห็นบ่
เห็นไหม เนี่ยมันทำเราบรรยากาศดีมากภูผาแดง
ภูอย่างแม่ ภูผาแดงจ้ะเนี่ยเห็นบ่
ผาแดง
นั่นไง
บรรยากาศงามคักคุณน่ะ
แล้วปูนางไอ่อยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้อ่ะไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกันนะ
เหนียวมือแล้วบัด
เอามันเหนียวนะแม่ไม่ใช่เดียนพอเร็ว จ้ะ
เพราะละแม่
อุ้ยแม่
มันเยอะแยะเลย
โอเคพอแล้วนะคะ
ก็บ่มี
แม่หอยน่ารักมากครับว่าซั่น
ที่เฮา สองคนสู้มานำกัน กว่าสิฮอดฟังฝัน มีรถมีบ้านสมดังตั้งใจ ผ่านฮ้อนผ่านหนาวสู่ทุกข์สู่ยากกันมาแปรตายเจ้าว่าเคยทอดใจ คอยอยู่ข้างกายด้วยคำว่าแค่
เรามีข้อแม้
เอาแม่
ร้องไม่ได้
<laughs> แป๊กค่ะแป๊ก
ร้องไม่ได้เลยอ่ะ คิดว่าออกเลยว่าเพลง
บ่มีข้อแม้เด้
มันร้องไปบ่ได้คือเก่าก็ได้แต่ว่าคำมันมีข้อแม้
เราไปไป
<laughs>
อ้ายฮักเจ้าอีหลีสูงบ่อ้ายฮักเจ้าอีหลีลีลาวดีน้องฮักอ้ายบ่
กะฮักคือกันละนะ
เจ้า
คันน้องบ่
ฮักคงบ่กะ
ของบ่กล้าเว้า
เจ้าคนชั้นสูงเปรียบดังนกยุงอ้ายมันนกเจ้า
เจ้าสาเลวตาอย่าเว้าต่าง
แต่เขาเขาคนคือกัน
เว้า เขาคนคือกัน
คันเว้าจังสั้นก็ให้ยืนยันได้บ่นอนาง
สิให้ลีลาวดี
เสียเฮงขึ้นหมดเลย
มันบอกเคยร้องเนาะ แม่ไม่เคยร้องนะ
นี่กันเลย
แม่ว่าเพลงเพลงใหม่ๆไม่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 แก่เลยเพราะว่าแกะไปก็ไม่ได้ร้อง เพราะว่าคนรุ่นใหม่ก็เอาไปร้องหมดไง
อยากเป็นดาราก็พอนะน่ะ
โอ้ยเนาะ
เอาแม่อยากเป็นดารา
เอาแม่ยังร้องไปแล้วดิ
ลองไปแล้ว
เออพูดถึงว่า
นี่ไงในไลฟ์สดยังไม่ได้ยินเนี่ย
เขาขอเขาขอสาววาลิน
อ๋อเหรอชาวลินร้องได้
เอา เอา
สาววาลิน
ห่างๆหัวงอกงามมาแม่เนาะ
สาววาลินวันนี้ต้องกินน้ำตาพอหนุ่มอุบล ไม่มา แห่เทียนพรรษาเหมือนดังปีก่อน เขาจากไปแล้วกับผู้สาวสกลนคร ปล่อยให้แม่ งามงอน น้ำสลอน
ระวังยางถือเสือเด้อลูก
หน้าต้นเทียน
แม่งู
ไว้ได้เลย มันไม่ใกล้มาใกล้หรอกมันกลัวมันกลัวบูทสีเขียวแม่ บุญเขาพรรษาปีนี้มันเหงาเป็นสาวหรือดี ผู้บ่าวสาว
เห็นหยอดงาม
เขาสุขี
ท้องใส่ของเพิ่นหมดแล้ว
เราแสนโศกี อยู่ทุ่งสีเมือง
งามงาม แม่น
ที่ยังไปบอกว่าจะไม่ลอกให้น้องเคืองเห็นคนใส่เสื้อเหลืองนึกว่าพี่ไม่มีแม่เงา
ยอด
กราบวิงวอนหลวงพ่ออินแปงผู้ ศักดิ์สิทธิ์จงช่วยนี้ และมิตรให้ฮักคานี้มีแต่สมหวัง
ยอดคำเหียง
จะได้ปาทิมสาววาลินให้รักกีลัง สัญญาแห่งความหลัง มันออกพรรษา จะมาไม่มัน สาววาลินวันนี้ต้องกิน น้ำตา พหนุ่มอุบล รีบกลับมา เช็ดน้ำตาน้องยางรอพี่ ถึงวันจะผ่านเดือนจะเคลื่อนไปเป็นปี สาววารินคนนี้
แต่แล้วเราค่อยจะกลับทีเนี่ย
ยังรักภักดี ตัวพี่เหมือนเดิม
โอเคพอมาก
น้องมวนบ่ค่ะ
มวนจ้าปะ
อะไร
มามามา
กินส้มตำกันดีกว่า
ไปกินส้มตำ ไปกินส้มตำกันนะ
ถ้ากินทุกวันนี่
ถ้ากันตายไปยังก่อนเดี๋ยวนี้
ใส่ชูรสขนาดนี้เนี่ย
ทำไมหัวโหลกเลยเหรอ มันไม่โหลกหรอกมันเป็นตามอายุการของมันผมน่ะ
เอ้า
น่ะ
ถึงเราไม่
เอาใจเถอะ
อะอะไรเหรอ
ยังไปเอาพุ่งก็ได้หรอก
เฮีย
อุ้ยแค่นั้นเอง
ฮ้อนบักป้าดพี่น้องได้บักหลายหนึง
เขาก็หลายละเนาะ
อืม
ถ้าถ้าแม่บอกว่าจะไปเก็บที่เขาถ่ายแล้วน่ะมันยิ่ง
อุ้ยแม่
มันยิ่งงามกว่านี้
ฟ้าข้างหลังสวยมากเลยอ่ะ
เอาก็สวยละเนาะมันนอกไปที่จริงแหละ
สีแดงแบบ สวย
อันที่ตีโทรมาขอยกับเป้าไปเด็ดเด็ดเด็ด
เอาหน่อย
ป้าหลายปะนี่
เอา
เลิศ
เอาไปเลี้ยงนิดหน่อยที่สำนักงานเลย
เออเรียกน้อยสำนักงาน ติ๊กิ้ง
เด็กน้อยสำนักงานเป็นหมูปะเนี่ย
ไปผัดใส่ผักบุ้งน่ะ
กินบักบุ้ง
โอ๊ะไปผัดใส่หมู กินแล้วก็
ก่อนครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ
กินแล้วก็เสียหมด
ที่กำลังเข้ามาเบิ่งนะครับวันนี้มาเก็บผักบุ้งอยู่หน้าแม่หอยครับหน้าญาติแม่หอยนะครับ
เอาหิวน้ำเราไม่มีน้ำ
มากับแม่
อะไรที่ขึ้นได้ละบาด
กินว่าต้นเพราะว่าน้ำมันมีน้ำต้มน้ำเย็นอยู่ในตู้เย็นนี่
มาค่อยๆมา พี่ตลก
แม่เอามาอยู่เด้ในรถน่ะเก่ง
คันเพราะว่า
ไม่มันไม่เย็น
เพราะว่าอยู่นี่มันนั่น ลูกเอาสายไฟเข้าบ้าน
ไม่ได้ไม่น้ำเย็นบ่
ในตู้เย็นพุ่นละ
ดึงกันขึ้นมา
เออไปเอามาเนี่ย
ดึงแม่ขึ้นมา
อันอยู่นี่มันเป็นนั่น
อุ๊ย แม่เหมือนอะไรเนี่ย เหมือนอะไรโฟร์แมน
เหมือนคนงานเหมือนคนงานก่อสร้าง
โอ้โฟร์แมนเหรอ
<laughs>
หมวกของพ่อไงพ่อใส่ไปนา
อ๋อพ่อเขาเป็นคนงานก่อสร้าง
พ่อไปนาพ่อเวลาแม่พ่อไปนาก็เราก็ใส่หมวกอันนี้เลย
อ๋อ เปียกหมดแล้วพี่น้อง
อยู่ทางใดค่ะ
นี่ใกล้ๆนี่ความความนี่ไปไหนแม่เนี่ย
อ่อนฮ้อนอ่อนซ้อนแม่หอยเอฟซี
นี่นี่ความ
ของเราอยู่ตีนภูของเรา
ความนี่แล้วนี่
วิวสีน้ำค่ะของเราอ่ะ
พระเอกก็มานำเลยพี่น้องมื้อนี้ โอ้ยเปลี่ยนทางนางปั๊บมาหนึ่งเนาะ บรรยากาศดีครับพี่น้องหน้าไม่หอย บรรยากาศดีมากครับ มาดูครับพระเอกพวกเรา ทำอะไร ทำอะไร
แต่งรูปให้แม่หอยอยู่ครับ
อ่าแต่งดูไม่หอยไหนดูไหนเพจเพจเพจน้อง
เพจบอก
เพจน้องนบ
เดี๋ยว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 
เรามาดูเพจน้องนบกันนะครับ
นี่ครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับพี่น้องนี่ครับเพจพระเอกนบศักดิ์นิพนธ์แฟนเพจ
ครับ
นะครับ อันนี้ทำอะไรนี่มีเพจหรือยังนี่ ไม่มีเลย <laughs> รับหน้าที่ทำอะไรวันนี้ ผู้ติดตามเหรอ อันนี้รถไม่หอย ตำลวกแจ้วปลาแดกตอนจ้า พาดหอนมาครับพี่น้องมึงนะ เถียงมาละ มาแต่งานศพยังไม่ได้หอดบ้านอยู่ เออเปลี่ยนกันอยากขี่คันนี้ อยากขี่คันนี้ สวัสดีครับน้องแมนสวัสดีครับ น้องฟุกปัสสันมานะ ปารานสวัสดีครับ ได้บักพุ่งหลากหลายพี่น้อง
แม่ยายไปเอาน้ำมาให้เรากินอยู่
ก็ต้องไปกินต้องไปกินบ้านก็ได้
ไปกินบ้านเหรอ
อืม
ไปกินบ้าน เอาเอาน้ำแข็งใส่เลยนะมีเดียน
ไม่เป็นไรไปกินบ้าน
ไม่ใช่จะบอกจะบอกแล้วว่าไม่บ้านก่อน
กำลังอัดคลิปครับซุปตา
ยาย ไปบ้านก่อนกินบ้านจะได้ดอก บ้า
พี่ต้องเฮ็ดเสียงหน่อยนะหมอ
ฮะ
พี่ต้องเฮ็ดเสียงหน่อยนะ
เอามันห้องเนาะ
เอาเสียงผู้ชายดูเอาเสียงผู้ชายแม่
บ่กินก็ได้เด้อ ไปกินบ้าน
เสียงไงก็นั่น
มันเบิดเท่านี้
ไงก็นั่นมันต้องได้ล่ะ
เดี๋ยวเสียงจะหมด
จริงจริง
<laughs> กิ้งกิ้ง
จริง อัน เอาไปอีก
โอ้เพิ่นประเดี๋ยวไปยังถากว่า อยากไปกินผักบุ้งกับแม่หอย <laughs> รอวันที่สิบวันที่สิบอยู่ที่ บางพีกับหมอลำซาเหล่าบันเทิงศิลป์ครับพี่น้อง มี เอฟ ซี ใหญ่แม่หอยไปบ่ครับ พี่น้องอยากให้แม่หอยไปนั่งบ่ครับ ถ้า
จะไปทำอะไร
เอฟ ซี ลองก็จะเอาแม่หอยไปด้วยนะครับ
ไปทำอะไร
ก็ไปขึ้นเวทีซาเล้าไง
อ๋อไปร้องเพลง และเหตุผลใดกันน้ออาย ที่เข้ามาดลใจ ให้ทางอายเป็นลายต่าง และมันคือมีจังยัง บอกเป็นลางว่าอาย มีไผสอนเขาบอนใจ และย้อนที่ว่าเป็นคนใจ
คันยังจริงก็เสียงสูงกันนี่ก็เสียงต่ำเด้อเบิ่งมือ
ก็เลยง่ายขอหัวฝันอุ้ยฝันมันต้องลง
เอาตามนิ้วไหม
คนนิสัยเจสำลา หัวหน้า แกงแม่อีกแล้วเนี่ย
เอาเอาไหมเร็วๆ
เอา
เอาไหมเร็วไหมเร็วไหมละเอียดเบิ่งนิ้ว
และเหตุผลใดกันเนาะ อายอายมันต้องลง
ตามนิ้ว
และเหตุผลใดกันเนาะ อาย เสียงไม่จะหมด
กินบ้านน้ำเอ้ย
พวก
เอ้ยไปกินน้ำ เด็กๆใครจะกินน้
รู้ไหมเขาว่าเธอหล่อน่ะ
เออ
เธอหล่อแต่เวลาตอนกลางคืนน่ะ เวลาตอนกลางคืนรู้ไหม รู้ไหม
เออ
จะพูดอะไรก็ต้องอันนี้
เออ
ทางเธอแหลมเหมือนเข็มเลย
แย่แล้ว
พระเอกพระเอกขวัญใจแฟนมีแต่ข้างแหลมแหลม
นี่ล่ะนี่ล่ะ
นาจริงได้ละนาเขานาจริงได้นี่
ใช่ตอนแต่งนะมันแหลมกว่านี้
เอาเขาแต่งเนาะเฮือ
ขึ้นไง
หรือว่าเป็นมาเขาบ่นี่เนี่ยหรือว่าเป็นมาเขาบ่
ฮะ
ไม่เป็นมาเขาแล้วบ่
มาจากไหน
บ่มาเก่ง
ชอบหรอก หวานนี่
ไปกลับบ้าน
กลับบ้าน
ไปกินส้มตำ
เปลี่ยนกันอย่าขี้คันนี้
จะขับเกียร์กระปุกเป็นตี
ไอ้ฟุกขับเป็น
ขับไปเลย
ฟุกขับเกียร์กระปุกแล้วไปขอที่ขี้คันนี้
เราจะนั่ง จะนั่งกระบะ
มันต้องขึ้นก่อน
ไม่ได้
วันนี้เราจะไปกับซุปตานะครับ
เอาน้
เอาเลย
เท่ไหม
ำไปปุ๊บ
รู้ไหมผมรวมสีวันสียงเก่านะเนี่ย ไปกันนะ ไปกันนะบา มันเลื่อนมากอะ
แม่ขอบคุณครับ รอด้วยครับเขาบอกว่ารอด้วยถ่ายคลิปนะ
มันเลิศมาก
ที่ว่า ผักบุ้งนี่นี่บอกที่ว่ามาเอามาเอาตลอดเวลา
ไม่ไม่ตลอด
มีหลายที่ใช่ไหม
นี่นะนี่นะแม่เยอะเวลามัน เวลาฝนตกมาแล้วมันเกิดทุกที่เลย อันนี้คือแบบว่า เขาไถไม้เขาไถไม้เขาหาก็ได้
โอ้ยฮ้อนฮ้อน ซุปตา ตอนนี้เราอยู่กับซุปตานะครับบ้านซุปตาขับรถอีกครั้ง วู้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 
เลิศ
ซุปตา เอานี่ใช่ไหม เดี๋ยวพาผมลงไปนะเดี๋ยว
มันลงเลย
เลย โอ้ยเย็นดี
ฮัลโหลบ้านนอกมันก็แบบ บ้านนอกมัน
สมอค่ะ เฮ้ยดูไปจังเนี่ย
แม่ไปต่างประเทศเดือนไหนนะ
เดือนกรกฎา
เดือนกรกฎาคมแม่จะบ่อยู่เลยได้พี่น้อง เอฟซีของแม่หอยทุกคน แม่จะไปต่างประเทศแล้ว
ถ้าแม่ถ้าแม่ถ่ายคลิปฝากให้เก่งมาเนี่ยก็ดูด้วยนะคะ
<laughs> แม่บอกว่าถ้าแม่ส่งคลิปมาต้องดูด้วยนะครับ
ไม่ตอนแม่ไปเก็บผลไม้คลิปมันน่าดูมาก
โอ๊ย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 
เอา
ที่จริงพระเอกแม่น
ทาง หลุมเนาะ
เดี๋ยวรอรถคันนั้นนำ เบิ่งทางเด้อใช่ไหม
บ่เบิ่งทางก็ได้รับตาไปก็ได้จ้า
รถคันนี้ซื้อเด้อแม่
อะไร
รถคันนี้ซื้อเด้อ
ได้ห้าปีแล้ว
ได้ห้าปีแล้ว การการเด้อ ซื้อซื้อคันนี้ จะบาทก็เด็ก
อ่าแต่ว่าคนรู้จักกันเขาขายให้แต่ว่าเขาเป็นบริษัทเลยนะ ถ้าถ้าซื้ออยู่บ้านเขาเนี่ยคันนี้มันจะตกอยู่เจ็ดหมื่นเก้า
ไล่ตายไปหน่อยได้พี่น้องอ๋อกำลังนั่งมอเตอร์ไซค์
เงินสดนะ เงินเงินสดนะเจ็ดหมื่นเก้า
เจ็ดหมื่นเก้า
ใช่ มายางรถมายัง
แม่อย่าหลับตานะแม่
เอา
เขาบอกแม่อย่าหลับตานะแม่ทำไมมันสิเขาป้า
อุ้ยบลับอุ้ย ไม่เข้าวัน
ไม่เข้าหรอก
แม่น่ะเป็นคนตาเวลามีคนตาบ่ดีตา
เออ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 
หลุม ทางบ่ดี
เอาตอนมากคือบักไก่แบบนี้ พี่น้องเลย
มันบ่ไกลดอก
สั้นเน็ตเล็กน้อยนะครับ
เพราะว่ามันทางมันเป็นหลุม ทางมันไม่ดีนะ ทางทางบัตรนะ ก็ดีเลย
จะรอคันนั้นก่อน ไอ้เขาจะเขาจะรออัดนี่มั้งทำข้างหลังน่ะ โอ้ สดผ่านมาได้พี่น้องเลย หืม
ก็ไม่ได้ว่าลำบาก
บอลกล้องมันสัตว์มันเบียงมาเมื่อกี้นี่ รีบกลับเด้อครับอ้ายมีนักร้องมาล่อเสียงดีครับกำลังกลับครับกำลังกลับ มีนักร้องมาสมัครแม่
ใครล่ะ
ศิลปินมาสมัครหลายหลาย
หลายอีหลีแต่แต่มาสมัครน้ำแม่แม่ก็ว่าอ่ะ
หลายอีหลี
พ่อดอกเดี๋ยวมันจะมันมันหลายเลยแม่ว่า
ปีหน้าว่าไงแม่มีโชว์พิเศษฝาก เอฟ ซี บอก
มีมีค่ะ มี เยอะแยะ
มีเยอะแยะ
ทรงทรงผมไม่ซ้ำค่ะ
เออ ทรงผมแม่บอกว่าซ้ำ
ลูกของแม่จะไม่ซ้ำค่ะเพราะว่าปีหน้าแม่ไม่เล่นแม่ไม่เล่นเป็นยายหรอกแม่จะเล่นเป็นเป็นสาวค่ะ
เป็นไง เป็นเป็นสาว
เป็นสาวสำน้อยค่ะ
อู้ยจะเป็นสาวสักหน่อยไปแล้ว
แม่ไม่ แม่ไม่เล่นเป็นยายหรอกแม่อึดอัด
ได้ซ่อนไทยดารานะ <laughs> ดาราดังดีด้วยแม่บักแนวกระขาดเนี่ย เอาไปแจก จะถึงบ้านแล้วนะครับจะถึงบ้านซุปตาแล้ว หัวหน้าไปทางใดมาบ้าน พอดีไปงานศพเพื่อนก็เลยมาแวะเก็บผักบุ้งกับแม่หอยครับ แม่หอยอยู่เก่งคอมันเป็นทางผ่านพอดี ใกล้สิฮอดบ้านแม่แล้วครับพี่น้องเราจะพาไปเบิ่งบ้านแม่กัน จะไปรถอีหยังมอเตอร์คันว่ามอเตอร์ไซค์เห็นบ่นี่เขาเอิ้นมอเตอร์ไซค์บ่เขาเอิ้นหยังแม่
มอไซค์ แต่ไม่เป็นล้อ
มอเตอร์ไซค์สี่ล้อ
เขาเรียกว่าเอ
ได้หยังกิน
ที่ไปตำส้ม
แม่ว่าจะตำตัวตำส้มให้กินครับ
ค่ะ เป็นกินยาก็ตำส้ม
ซ้ายขวา ปลอดภัย ฮอดบ้านโนนสะอาดแล้วครับพี่น้องบ้านแม่อ้อยสบ้านโนนสะอาด โอ้เย็นดีสบาย
เยอะ คือพวก พวกอะไรก่อสร้าง
ถึงแล้วนะครับบ้านแม่โอ้ หัวปืนมาเลย
อืม เอารถย้ายไปจอดไว้ข้างนอก
ถึงบ้านแม่แล้วครับ
เอารถจอดข้างนอก
โอ้
นี่ต้องเอาเกียร์เนาะ
ถึงแล้ว
ลงเกียร์เนาะ
ลงเกียร์แล้วนี่ครับรถแมน
เพราะว่ามีแต่พ่อขับนะแม่ไม่ได้ขับ
ก็ตายแม่
มันเกียร์สองเอามันเกียร์สองเนาะ
เอาดีๆด้วยดีๆด้วย ถึงบ้านซุปตาแล้วครับพี่น้อง เบื้องนี้พามันขี่มาน่ะ
แล้วพ่อยัง
โอ้ย
ท้าห่วงเป็นเลย
เอาดีๆนะแม่ ใส่กับรถตู้ด้วยน่ะนะ
ใส่รองเท้า
ถึงแล้วครับบ้านแม่หอยโอ้ ก็จะถึง แม่ตำบักหุ่งกินแน่ก้อนกับบ้าน
ตำแน่นอน
มืดละ
ได้เยอะแต่มันแต่มันบอกว่าไม่เข่า
เออมันแดงเดี๋ยวฝน
เพราะมันแรงเพราะว่าน้ำ
คุณ
ฝนตก
คุณพ่อได้น้ำดีแล้ว
อะไรไม่จะตำส้มตำ
เลิศ
สวัสดีครับพี่น้องนี่คือบรรยากาศบ้านแม่ย้ำคำย้ำแรงครับพี่น้องตอนนี้เป็นร้านตำบักหุ่งนะครับแม่ก็จะยังไม่เก็บร้านเพราะเมื่อกี้พากันไปอัน เก็บผักกุ้ง
เดี๋ยวแม่จะตำส้มให้กิน
แม่จะตำส้มไปกินครับพี่น้องเดี๋ยวรอให้วัดเก่งถ่ายคลิปนะครับถ่ายวิดีโอลง TikTok ใช่ไหม
น้องนบลงไปแล้วคนดูหลักพันแล้วเมื่อกี้
เหรอ
ลงตอนเก็บ
โอ้โหคุณมีหลักพันแล้วครับของน้องนก
ว้าวกล้องดีมากเลยสวัสดีครับ
TikTok ชื่ออะไร
TikTok ชื่อนบศักดิ์นิพนธ์ครับ ภาษาไทยพิมพ์ไปได้เลยครับผม
นกศักดิ์นิพนธ์
ครับ
ฮ้อนเฮียแตกมาเลยเด็กน้อยอยากกินหมูกระทะ <laughs> ใจเย็นใจเย็นเนี่ยรู้ไหมได้ผักบุ้งไปแล้วเขาก็ตึงซื้อหมูเข้าไปแล้วก็ซื้อผักกาดเข้าไปกระหล่ำเข้าไปก็ได้กินแล้ว <laughs> นักร้องมาจากหนองบัวลำพูรอเทสเสียงครับรู้แล้วครับรอบอกน้องรอก่อนเพราะว่า ใช่นกนักร้องมาสมัคร ชื่ออะไรไม่รู้เดี๋ยว
เมื่อก่อนแม่ก็ร้องอยู่มันครูนะ
ไอ้เจ้าเพลงนั้นก่อนว่างไรเร็ว
เอาเพลงอะไร เพลงอะไรมันมันคิดไม่ออกนะ
อันนี้มันเป็นอะไรแก้ว
มันเป็นเกี๊ยวปลาเด็กจ้า เกี๊ยวปลาเด็กรับมาจาก
โอเคนะครับพี่น้องเราก็เป็นขอตอบกันนะครับพอนแห้ง ขอบคุณทุกคนนะครับบ๊ายบาย แล้วเจอกันนะครับอย่าลืมกดแชร์ในด้วยพี่น้องเด้อนะครับขอบคุณมากครับ
นั่งก่อนนะ